สวัสดีชาวเรือใบสีฟ้า Manchester City แห่งประเทศไทยที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้แอดมินมีข่าวร้อนข่าวเด่นมาฝากกันนะคะ โดยในดีลของแจ็ค กรีลิชค่ะ ซึ่งในตอนนี้ก็ต้องบอกว่าแจ็ค กรีลิชกำลังจะเข้ารับการตรวจร่างกายในสัปดาห์หน้านี้ เพื่อย้ายซบแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองค่ะ โดยตอนนี้นะคะก็อ้างอิงถึงแหล่งข่าวต่างๆ ที่ได้ออกมาเปิดเผยอัปเดตเรื่องนี้กัน ซึ่งแอดมินจะได้รวบรวมมาฝากนะคะ ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวชื่อดังในระดับ tier หนึ่งนะคะ ก็ได้ออกมารายงานว่าแจ็ค กรีลิชกำลังเตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้ว รอแค่ผลอนุมัติจากทางแอสตันวิลล่าที่กำลังเจรจาเพื่อบรรลุข้อตกลงในเรื่องของค่าตัวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ณเวลานี้เท่านั้น หลังจากที่ได้มีการพูดคุยอย่างเป็นทางการระหว่างทั้งสองสโมสรมาได้ 2 วันแล้วนะคะ โดยรายงานว่าจะรู้ผลในไม่กี่วันข้างหน้านี้อย่างแน่นอนค่ะ และในทวิตเตอร์ต่างๆนะคะ ก็ได้ออกมาอ้างอิงถึงแหล่งข่าวดังอย่างเดอะเทเลกราฟก็บอกว่าแจ็ค กรีลิชจะเข้ารับการตรวจร่างกายในสัปดาห์หน้านี้ ส่วนทวิตเตอร์ของ City Chef ก็ได้ออกมาบอกว่าในตอนนี้กรีลิชได้ลบทวิตเตอร์บางส่วนเกี่ยวกับสโมสรที่เขาเคยเชียร์มาก่อนหน้านี้ ซึ่งก็เป็นข้อความที่เขาเคยเชียร์แมนยูไนเต็ดให้เป็นฝ่ายเอาชนะแมนซิตี้นั่นเองค่ะ เมื่อ 9 ปีที่แล้ว ตอนนี้เขาก็ได้ลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และในขณะที่สื่อดังประจำเมืองค่ะ อย่าง Manchester Evening News ก็ได้เปิดเผยว่าในตอนนี้ไม่มีภาพของแจ็ค กรีลิชอยู่ในภาพการเปิดตัวของทีมแอสตันวิลล่าหรือแม้แต่ในคลิปวิดีโอโปรโมทชุดแข่งนะคะ ก็ไม่มีนะ และรวมถึงหุ่นโชว์นะคะ ที่สวมเสื้อของแจ็ค กรีลิชที่ช็อปอย่างเป็นทางการของสโมสรแอสตันวิลล่าในตอนนี้เสื้อตัวนั้นก็ได้ถูกถอดออกไปหมดเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องค่าตัวที่ซิตี้ได้ยื่นไปให้กับวิลล่าพิจารณานั้นอยู่ที่ 100 ล้านปอนด์ค่ะ หากว่าดีลนี้สำเร็จขึ้นมาก็จะเป็นค่าตัวที่สูงที่สุดในเกาะอังกฤษทำลายสถิติเดิม ซึ่งแมนยูไนเต็ดนะคะ เคยยื่นซื้อปอป็อกบาอยู่ที่ 89 ล้านปอนด์นะคะ ส่วนทางด้านของแจ็ค กรีลิชเองนะคะ ติดตามเชียร์แมนซิตี้มาตลอดในช่วงระยะเวลาหลังนี้ โดยขณะที่ว่าเรือใบสีฟ้าของเราลงเตะในแมตช์ต่างๆ ในรายการศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะ เจ้าตัวก็โพสต์ว่ากำลังดูแมนซิตี้เตะใน UCL พร้อมกับภาพที่ตัวเองดูทีวีในอิริยาบถต่างๆ พร้อมได้เปิดเผยอีกว่าเขาเป็นแฟนตัวยงของเควินเดอบรอยของเรานะคะ โดยขณะที่ว่าเขาจะต้องเปิดดูคลิปเทคนิคการเล่นของเดอบรอยก่อนทำการลงเล่นอีกด้วยนะคะ และขณะในบ้านของเขาก็ยังมีรูปของเดอะบอยใส่กรอบติดกำแพงข้างๆเสื้อทีมชาติของตัวเอง และการได้มาเล่นให้กับเรือใบสีฟ้า เขาก็จะได้เล่นคู่กับเดอะบอยไอดอลของตัวเองด้วยนะคะ ลองคิดดูว่า ถ้าคู่นี้เขาได้เล่นด้วยกันและประสานงานในแดนกลาง จะทำให้เรือใบสีฟ้าโหดขนาดไหนนะคะ และถ้าเป็นแบบนี้นะคะดีลของแจ็ค กรีลิชก็อาจจะทันเปิดตัวในนัดเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในศึกฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์ในวันที่ 7 สิงหาคมนี้ อย่างที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องการนั่นเองค่ะ ก็มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ